สวัสดีครับต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ มื้อนี้ก็ เลิกการเลิกงานครับผม ออกมาหาใส่หนูครับ ใส่เอาเก่าแล้วครับพูนหม่อง ปลา กล้วยหม่องปลาบ่อปลาเก่าแล้วครับปลากล้วยปลาบักเผาหั่นละปลาบักนาวกันหมดแล้วครับ มันเป็นบ่อปลาเก่าอยู่นั่นหมายเก่าแล้วครับผมเดี๋ยวเคยมาใส่สองคลิปนั่นล่ะ แต่ว่าเที่ยวนี้เขาเอาตัดเขาออกแล้วครับผม ตัดเขาออกก็เลยถิ่มมาเบิ่งครับว่ามันสิมีทางเที่ยวอยู่บ่ รอบก่อนมันยังเหลือหลายอยู่ครับ เหลือยังเหลือหลายโตอยู่เห็นน้อยกวดใหม่ๆอยู่ก็มี ครับทีนี้เพิ่นตัดเขาออกครับมันสิยังเหลือบ่สิลองมาเบิ่งครับผม นี่ครับกับดักเอา แปดหลังเดียวครับ เหยื่อ เหยื่อก็เป็น ข้าวเปลือกกับน้ำยาปลาปลานมเอื้อครับผม กับห้องก็แปดหลังครับนะครับเอาที่ไปใส่ก็ได้เอาเก่าหมดนะครับ มันกัดเข่าเพิ่นเพิ่นเลยบอกให้มาใส่ออกให้ ครับผมไปลุยกันเลยครับผมหมานบ่หมานที่ทำได้สถิติได้บ่ครับไม้นี่ ใส่สองเทียได้เทียละโตสองเทียครับ มาลองมื้อนี้ที่ทำได้สถิติได้บ่ครับผมติดตามนะครับ พอไม้ละไม้แล้วครับ นี่ครับหวน ผมที่ใส่เอานี่ครับผม แต่ว่าหนูติดตัวบ่ใหญ่หรอกครับ นี่ครับหวน ก็ที่ใส่หมองนี้เลยครับใส่ปากหูเลย หนูบ่ใหญ่หรอกครับที่เป็นหนูน้อย หนูขาขาเหียนมั้ง ครับผมพอเดี๋ยวใส่ครับ หลังแรกเรียบร้อยครับเบื้องหลังสองครับ เรือไม้ไม้เก่าเนี่ยครับ ขางปลากล้วย ปลาปักนาววันนี้ล่ะ เดี๋ยวที่ใส่ฟังนี่ครับ แต่มันตัดแล้วเบิ่งครับมันจะมีหนูวะ พอไม้เด็ดครับพี่น้องมึงนะพี่น้อง ปิดหูไว้พร้อมครับ ห้อยกวดขึ้นไม่ไหมแล้วก็ปิดหูไว้เลยครับ ผมจะใส่ฟังทั้งใส่ไปแล้วบ่ใส่ปากหูหรอก วางไว้นี่นะครับ หูมันอยู่นี่ สิเป็นหนูใหญ่อยู่ครับ หูนี่ นะหลังสองเรียบร้อยครับ มันไม่ไปเนาะมันกุด ให้ขวดใหม่ๆนะครับ หวยมัน ผมจีใส่เอานี่แหละครับ ใส่ขวยมันเลยครับ ใส่ปากงูมันเลย งูปิดไว้ ครับผม สุดยอดครับ อ่ะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่นะครับเด้อ ครับผม <coughs> อ่ะก็ใส่เสร็จเรียบร้อยครับผม แต่ว่าได้ใส่แค่เจ็ดอันครับ หลังนี่เหล็กตัวนี้มันหลุดเสียครับ ก็เลยได้ใส่เกียร์หลังครับมือนี่ จะมาลุ้นกันตอนเช้าครับผม หมานว่าหมานกับตอนเช้าหมดแล้วครับ ตอนเช้าเจอกัน สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ได้เวลามายามหนูครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม สี่หกโมงแล้วครับ ไปยามหนูนะครับ ใส่ไว้ตอนเหลืองานครับผม เจ็ดหลังครับ หลังที่แปดมันเหล็กมันหลุดก็เลยเลยใส่แค่เจ็ดหลัง ไปลุ้นกันเลยครับสิหมานประมาณ แล้วก็หมายเอา เลยหลังแรกครับอยู่ข้างสาครับผม นะครับสาก็ยังไม่ทันเห็น น้ำไม่ทันเห็นเครื่องอยู่ หลังแรกว่าไงเอา เอาครับผม หลังแรกครับ โอ้ยพี่น้องเลย หลังแรกครับหลังแรกที่ผมรีวิวให้เบิ่งแล้วครับผม ที่ว่าผมให้เบิ่งว่าผมว่าบ่แม่นหนูน บ่แม่นหนูนหนูใหญ่ครับ แต่ว่ามันเป็นหนูทองขาวครับ หามโป่งใหญ่นะครับโอ้ นี่ครับผม หลังแรกครับ ที่ผมรีวิวอยู่เบื้องนะครับนี่หวน มันเป็นหนูทองขาวครับผมว่าอยู่มันว่ามัน มันว่าแม่นหนูพุกใหญ่ครับ ที่แท้เป็นหนูทองขาวครับผมตัวตัวใหญ่อยู่ครับ หลังแรกกับมันแล้วครับผมโอ้ใหญ่เลย หนูทองขาวใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ยหมานแล้วครับหมานแล้วตัวใหญ่อยู่ครับหนูทองขาว บักขำโป่งนะครับบักขำเลยครับผม นี่ครับ ผมคิดว่าอยู่มันจะบ่แม่นหนูหนูพุกครับ มันบ่หนูขาต่ำเหมือนหนูทองขาวแล้วครับอันนี้เป็นหนูทองขาวใหญ่ครับผม เอาหลังแรกกับมันแล้วครับ เป็นรุ่นหลังต่อไปแล้วครับผม รุ่นหมายที่สองแล้วครับ เลยครับ หลังที่สองว่าไง เห็นขาวๆครับพี่น้อง แมนแล้วครับแมนแล้วครับ แมนแล้วครับผม หนูอะไรเนาะโอ้หนูขาต่ำครับ หลังที่สองครับ นี่ หลังที่ผมรีวิวให้เบิ่งแล้วครับ ที่ว่าหูมันอุดไว้แล้วครับนี่นี่นี่ กี่ครับ โอ้ย เป็นหนูขาต่ำครับผม หนูอีตัน สองหลังมาสองตัวเลยครับผมมือนี่หมานแล้วครับหมานแล้ว ทำลายสถิติได้แล้วครับนี่ครับ นี่ครับ สองหลังมาสองตัวเลยครับ ยังมีอีกครับผมพี่ หอยขวดไปไหมเลยครับพี่ หอยขวดไปไหมเลย เหลืออยู่ครับพี่ เดี๋ยวสิได้มา ซ้ำอยู่ครับ มีอยู่หุ่นอะไรหมานแล้วครับมือนี้ครับมาสองแต้มแล้วครับสองหลังครับ อุ้ยใส่สวยๆเลยครับ หนูตกขาวไงครับหนู ขาขาเงียนครับ อ่ะไปดูหลังที่สามเลยครับผม หลังที่สามพอถือครับ เบิ่งครับห้อยมาขุดอยู่ไกลๆแล้วครับผม อุ้ย หนูยังเหลือครับยังเหลือ ครับ วันนี้เก็บนะครับเด้อหลังที่สามที่สี่ก็พอถือครับนั่นเดี๋ยวที่ที่เราเห็นอยู่ ขออนุญาตเก็บหลังที่สามที่สี่ครับ หลังที่ห้า ก็ไม่โดนครับ ไปดูหลังที่หกที่เจ็ดเลยครับ เหลือสองหลังสุดท้ายครับ ไปลุ้นกันเลยสิมีอีกแต้มวะ ใส่ไว้ใส่เนาะบ่ได้หมายแล้วนะครับ ตัวมันบ่หกปานใด โอ้หอยกินเขาหมดเลยครับ หอยกินเขาหมดเลยกับบลันครับ ขออนุญาตเก็บครับ หลังสุดท้ายครับ จะมาไหมสักแต้มไหม เอาเรียบร้อยครับผม โอ้หนูพวกนี้นะครับ หลังสุดท้ายครับผมเดี๋ยวเห็นบ้างครับ โอ้โห ใหญ่เลยครับ ใหญ่เลยครับผม นี่ครับนี่ครับนี่ครับที่ติดตามหา อือ ใหญ่เลยครับผม เกี่ยล้ำเลยครับมือนี่ ทำลายสถิติเราครับ ใส่บัตรใดมีแต่ใดแต่ตัวหนึ่งมือนี้มาสามเลยครับ โอ้ยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยหนูแม่ครับ อ้วนตุบเลยครับผม งามงามตัวนี้ สามอย่างเลยหนูสามชนิดแล้วครับ ไปรอสรุปผลครับผมหมานหมานครับ สรุปผลงานครับผม ครับ เจ็ดหลังครับ ได้สามตัวครับผม สามตัว ใหญ่สองตัวครับตัวน้อยตัวหนึ่งครับผม ครับผมถือว่าหมานะมื่อนี้ครับ ทำลายสถิตินะครับมื่อนี้ ถ้าดูเจียวได้ทีละโตทีละโตมื่อนี้ฟาดสามนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ผู้ได้ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ